ไปที่เรื่องหนึ่งก็คือรถหุ่นยนต์จิ๋วค่ะ รถหุ่นยนต์จิ๋วนั้นก็มีประโยชน์เหมือนกัน เพราะว่าช่วยสอนเด็กให้รู้จักการเขียนโปรแกรมนะคะ บริษัทที่เป็นผู้ผลิตของเล่นหุ่นยนต์คือ Sphero นะคะ Sphero ค่ะ เปิดตัวของเล่นหุ่นยนต์ตัวใหม่ที่ได้รับการออกแบบให้ช่วยสอนเด็กๆเกี่ยวกับพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมไหนดูซิเป็นยังไง ของเล่นชิ้นนี้มีชื่อว่า Sphero indi ซึ่งมีลักษณะเป็นรถยนต์หุ่นยนต์ขนาดจิ๋ว หลักการทำงานของ Indy คือเด็กๆสามารถใช้แผ่นซิลิโคนที่มีสีต่างกันมาวางเพื่อกำหนดทิศทางการเลื่อนของรถอินดี้ได้อย่างหลากหลายนี่ อ๋อ รถเนี่ยก็จะกำหนดทิศทางเลื่อนไป ทางที่เด็กเป็นคนกำหนดเองนะคะ ซึ่งจะช่วยให้เด็กนั้นสามารถสร้างสนามแข่งรถหรือเขาวงกตได้ตามต้องการ รวมถึงอาจทำให้เด็กๆได้เรียนรู้การแก้ปัญหาอย่างสมเหตุสมผลในขณะที่กำหนดทิศทางวิ่งของรถอินดี้ด้วย รถของเล่นอินดี้ได้รับการติดตั้งเซ็นเซอร์สีเพื่อตรวจจับว่ากำลังวิ่งไปบนแผ่นซิลิโคนสีใด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวิ่งไปบนแผ่นซิลิโคนสีเขียว ก็ถูกกำหนดให้เร่งความเร็วไปข้างหน้า ถ้าเป็นแผ่นสีชมพูถูกกำหนดให้เลี้ยวซ้าย แผ่นสีม่วงถูกกำหนดให้รถหยุด เพื่อเป็นการสอนเด็กๆให้รู้วิธีการสร้างคำสั่ง เพื่อให้รถอินดี้เดินทางจากจุด A ไปยังจุด B ได้สำเร็จ โดยเด็กๆจะต้องคิดให้ได้ว่าแผ่นซิลิโคนสีใดช่วยให้รถเคลื่อนไปยังทิศทางที่ต้องการได้บ้างค่ะคุณแม็กคะ
โอ้อันนี้น่าเล่นมากเลยนะครับผมยังอยากได้เลย <laughs> ไม่ต้องเด็กหรอกครับพี่
<chuckles>
ดูแล้วมันดูฉลาดมากเทียบกับรถเด็กเล่นตอนเด็กๆนี่มันโอ้โหคนละชั้นเลยนะครับจริงๆบริษัท Sphero เนี่ยนะครับก็คือเขาทำไอ้หุ่นยนต์ที่มันเป็นลูกบอลมาก่อนนะครับก็คือสามารถบังคับมันเป็นลูกบอลกลมๆเลยครับพี่ตาแล้วก็บังคับแล้วก็ตอนนั้นมันมีเวอร์ชันหนึ่งทำเป็นตัว
อืม
Star Wars ไอ้ BB-8 อะครับกลมๆส้มๆอะครับมันก็บังคับแล้วก็หมุนไปหมุนมาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆแล้วก็ ไอตัว Product ตัวนี้นะครับก็ดูน่าสนใจตรงที่จะสามารถทำให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจถึงการเขียนโปรแกรมแบบเบื้องต้นได้นะครับเนี่ยภาพทีมงานเอามาให้ดูก็คือเนี่ยครับเป็นตัวกลมๆวิ่งไปวิ่งมาเป็นแท่นชาร์จมีหัวก็ยังวิ่งได้เหมือนของจริงหมดเลยอันนี้น่ารักมากๆแต่แพงมากนะครับยี่ห้อนี้ประมาณ
อืม อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิดตัวหนึ่ง 6-7 พันนะเป็นของเล่นเราก็แบบโอ้โหสู้ไม่ไหวเหมือนกัน แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าสำหรับทีม Sphero เองเนี่ยเขามี Sphero Edu Jr นะครับก็คือทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถโต้ตอบกับแผ่นซิลิโคนสีที่มีลักษณะต่างกันออกไปได้ก็คือใช้
อืม
Block-Based Language คือเวลาเขียนโปรแกรมเนี่ยบางทีมันมีเป็นบล็อกมาวางต่อกันได้นะครับก็คือ
อืม
ไม่ต้องทำอะไรมากเดินตรงเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเราก็สอนให้เขารู้ว่าถ้าเราอยากจะควบคุม รถยนต์เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาก็ต้องเลี้ยวขวา3ครั้งอะไรเงี้ยก็ต้องใช้สีเดิมๆมันก็จะเกิดการ
อืม
เรียนรู้ตรงนี้นะครับซึ่งทาง MIT นะครับก็คือเปิดให้ใช้ Scratch นะครับซึ่งเป็นพื้นที่บนโลกออนไลน์ให้เรียกว่าเด็กนักเรียนเนี่ยได้ใช้ภาษาเพื่อการเขียนโปรแกรมแล้วก็คิดแก้ปัญหาต่างๆอย่างสมเหตุสมผลนะครับก็คือเรียกง่ายๆก็คือเพิ่มตรรกะในการ เขียนโปรแกรมเพิ่ม logic ต่างๆนะครับให้ใน scratch.mit.edu นะครับซึ่งการเห็นเด็กๆจับต้องของเล่นแล้วก็ได้รับการออกแบบการเรียนรู้พื้นฐานเนี่ยจะทำให้เขาเข้าใจเหมือนคุณรถยนต์ Sphero indi เนี่ยจะทำให้เรียกว่าเด็กเล่นติดจอน้อยลงแล้วก็มาอยู่บนโลกจริงมากขึ้นก็คือของเล่นดิจิตอลอยู่ดีแหละแต่ว่าออกมาในโลกที่ไม่ต้องอยู่กับหน้าจอไม่ต้องติดเกมอันนี้เป็นเรียกว่าน่าชื่นชมแล้วก็แอบเสริมนิดนึงก็คือจริงๆ
อืม
Xiaomi เองนะครับก็มี
อืม
โดรนอันเล็กๆที่เขียนเป็น Block-Based Language เหมือนกันก็คือเป็นมินิโดรนของ Xiaomi เขาก็จะสามารถเอาวางแบบนี้ได้เลยครับแต่ว่ามันเขียนเป็นโปรแกรมอยู่ในหน้าจอนะครับพี่ตาบอกว่าบินขึ้นตรงๆ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
หมุนตัว360องศากลับลำอะไรอย่างเงี้ยพลิกแล้วก็พอเขียนโค้ดเสร็จปุ๊บทุกอย่างก็บังคับได้เหมือนกันแล้วก็เหมือนดูโชว์การแสดงวันเด็กแต่ว่าเราสามารถแสดงมันได้ทุกวันโดยการเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์พวกนี้เนี่ยทำตามที่เราต้องการได้เลยครับพี่ตา
อืม มันเหมือนเป็นการฝึกให้เด็กเนี่ยรู้จักการอะไร coding ใช่ไหมเป็นการสั่งให้หุ่นยนต์หรือสั่งให้เครื่องยนต์ทำอะไรตามที่เราต้องการ
ใช่ครับ
นี่เป็นการเล่นแบบเสริมทักษะด้วยแล้วก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายไม่ใช่เล่นอยู่หน้าจออย่างเดียวใช่ไหมคุณแม็ก
ใช่เลยครับอันนี้แบบโอ้เดี๋ยวเตรียมรอออกมาน่าจะซื้อมาเล่นเองก่อนแล้วเดี๋ยวรอลูกโตแล้วค่อยให้เล่น
เออ
<laughs> มันน่ารักดีผมว่ามันดูฉลาดแล้วก็จริงๆมัน simple มากเลยมันจะเหมือนหุ่นยนต์ที่บ้านเราที่เราเห็น ที่เวลาเด็กเขาแข่งขันหุ่นยนต์กันมันจะมีตีเส้นสีขาวแล้วหุ่นยนต์วิ่งตามเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือเป็นภาคต่อที่เคยทำมาก็น่าสนใจแล้วก็คิดว่าเนี่ยครับพอเราเอาเทคโนโลยีมาจับกับการเรียนรู้มันก็ดีขึ้นเสียดายคือเรายังไม่มีบริษัทไทยที่ทำอะไรแบบนี้ก็คือส่วนใหญ่เราจะต้องเอานวัตกรรมจากข้างนอกเข้ามาแล้วก็เหมือนเป็นผู้ซื้ออย่างเดียวผมเชื่อว่าเนี่ยผู้ฟังbeartai
อืม อืม
BRIEF เนี่ยแหละจะช่วยกันกระจายความรู้พวกนี้แล้วก็วันหนึ่งเราน่าจะเป็นคนสร้างเทคโนโลยีแล้วก็เอาออกไปขายคนอื่นได้บ้าง
อืม